ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะทุกทุกท่าน ที่รับชมคลิปของผม ตอนนี้ ก็ตามความฝันแล้วครับผม ก็ผู้ติดตามก็ ครบตามที่ต้องการนะครับ ก่อนสิ้นเดือนครับผม ก็มาขอบคุณครับผมวันนี้ แล้วก็วันนี้ผมจะพามาชม บ่อเก็บน้ำ บ่อ หมู่บ้านนะครับแต่ก่อนอุดมสมบูรณ์ครับ ตอนนี้มันก็ แห้งแล้งมากเลยครับผม ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้ว ก็จะพามารับชมครับผม รอบๆที่ว่า แต่ก่อนอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ มันแห้งหมดแล้ว ก็จะพาชมครับผม ไป เตรียมตัวรับชมได้ครับผม ด้านหลังของผมนี่ครับผม ตอนนี้ครับ นี่นะครับ ที่แต่ก่อนเคยเป็นบ่อน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับผม นี่ขึ้นหญ้าขึ้นรกมาก มากเลยครับผม นี่ครับ ก่อนน้ำนี่เต็มไม่เคยแห้งครับ ไม่เคยแห้งขอด วันนี้มาแห้งขอดหมดแล้วครับผม ก็ ดินก็ ตื้นเขินมากเลยครับผม ตอนนี้ เขาเรียกว่าอ่างทะรูดครับผม ผมจะพามาดูอ่างทะรูด ที่ว่า ก่อนอุดมสมบูรณ์มากครับผม มีปลา มี เต่า มีอะไรทุกอย่างครับแต่ตอนนี้ครับดูสิครับ ไม่รู้จะหางบมายังไงครับผม ทางหมู่บ้านก็ไม่รู้จะว่าไงครับ หางบมาขุดอ่างครับผม อ่างทะลูดเนี่ย นี่ครับ แต่ก่อนผมเด็กๆผมก็มาหาที่นี่ครับ มาหาปลาหาปูที่นี่ครับ ไม่เคยขาดครับผม ปัจจุบันตอนนี้ก็ มันตื้นเขินแล้วน้ำมันแห้งแล้วครับผม ไม่สามารถมีปูมีปลาให้จับได้แล้วครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นบ่อนะครับ เป็นบ่อ นี่ครับ ยาวมาจนเนี่ยแต่ก่อนจะมีต้นมะขามเทศอยู่ตรงช่วงนี้ ต้นหนึ่งที่ผมจำได้จำความได้นะ นี่ก็ต้นมะขาม มะขามเทศจะออก หน่วยให้กินทุกปีครับผม จะ อุดมสมบูรณ์มากแต่ก่อน ตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะว่ามัน หลายปีแล้ว มันก็ ไม่ค่อยออกหน่วยให้กินละ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างนะครับ ตรงนี้จะเป็น ก็ยังเป็นอ่างอยู่นี่ครับผม น้ำจะเต็มนี่แหละครับ น้ำมันจะล้นฝายนี่ครับ ที่ว่า ที่มาที่ไปที่อ่างทะลุด ครับผม แต่ก่อนเด็กๆผมมาเล่นประจำครับผม นี่ครับ นี่ ก็จะเดินลงไป ตอนนี้ครับ เป็นอ่างน้ำมันก็จะล้นประมาณนี้แหละครับ น้ำก็ไหลมาจากทางนู้นครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทะลุดครับผม นี่ครับทะลุไปด้านล่างนู้นเลยครับ เรียกสไลเดอร์นี่ นะครับผม ก็จะทะลุแต่ก่อนมันเตียนกว่านี้ครับผม ไม่รกแบบนี้ครับ นี่ครับ ก่อนเล่นประจำเลย นี่ครับ มันจะทะลุได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้จะโล่งไม่มีไม้แบบนี้หรอกครับ จะสะอาดกว่านี้ นี่น้ำมันแห้งแล้วก็มีกิ่งมงกิ่งไม้หักลงมาครับผม แล้วก็จะมีสองฝั่งนี้จะเป็นต้นกระถินครับ ต้นกระถินที่โน้มมาหากันครับผม แต่ตอนนี้ก็ถูกตัดเป็นเรียบร้อยแล้วครับผม ตัดให้ทางแพะครับผม นี่ครับ ก็นี่แพะครับ แต่ก่อนยังไม่มีนะครับ ตรงนี้เป็นป่าเลย อุดมสมบูรณ์มากครับผม นี่ครับ ก็จะพามาดูด้านล่างครับผม ว่ามันจะเป็นยังไง มันกระรอกครับผม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม อาจจะไม่เห็นนะครับ มันไกลครับผม ซูมไม่ถึงครับผม ครับ นั่น โอ้ย นั่น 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 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขาวๆ นะครับ มันตื่นคนครับ เรามาเสียงดังไป ไปแล้วครับผม ครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับผม แต่ก่อนผมก็มาหาปลาที่นี่ โอ้ย แต่ก่อนนะ มีทุกอย่างเลย ปลาไหล ปู มีปลาดุก ปลาช่อน ปลาอะไร โอ้โห สารพัดครับ วันนี้ไม่มีเลยครับผม ก่อนต้นมะขามเทศตรงนี้ก็เป็นต้นตรงๆ นะครับ ไม่แตกกออย่างนี้หรอกครับ เอ๊ะ ทางลงจะตรงไหนวะ แต่ก่อน น่าจะตรงนี้หรือเปล่า นี่ครับ แต่ก่อนทางลงทางนี้ ตรงนี้ก็ลงได้นะครับ แต่ก่อน นี่ก็จะรกไปหน่อยหนึ่ง ก็จะลงช่องนี้แหละ ที่มาเดินเล่นกัน จำไม่ผิดตรงนี้นะ ตรงนี้แหละครับ ที่มันจะมีช่องทางเดินลงมาจากทางหมู่บ้านครับผม นี่ครับ น้ำแห้งอยู่แต่ว่าจะไม่แห้งมาก แต่ตอนนี้แห้งไม่มีอะไรเลยครับผม นี่ครับ เป็นอ่างทะรูดครับผม อ่างทะรูดด้านสองครับผม ช่วงที่สอง ว่าง่ายๆ ครับ นะครับ ต้นมะขามแต่ก่อนมันจะเป็นต้นตรงดิ่งเลยครับ ป่าแถวนี้มีแต่ป่า มีแต่ไม้ ครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วช่วงนี้ก็เริ่มแล้ง แห้งแล้งครับแห้งแล้งเรื่อยๆ ช่วงอุดมสมบูรณ์นะครับผมก็ ตรงนี้มันจะเป็น น้ำขังอยู่ตรงนี้เลยครับ น้ำขังที่นี่เต็มเลยครับแล้วก็มีปลาครับผม ส่วนมากผมก็จะมานั่งตกกันตรงนี้นี่นั่ง ตามชายนี่เลย นั่งตกเล่นครับตกปลานิลตกปลาอะไรได้หมดครับผม ตรงนี้พอน้ำลดหรือน้ำแห้งน้ำไม่ไหลแล้ว น้ำไม่ไหลน้ำจากทางนี้ไม่ไหลมาใช่ไหมครับ มันก็จะมีปลามาขังอยู่ช่วงนี้ครับผม ผมชอบมาหาปลาตรงนี้แหละ ได้ ปลาดุกปลานิลเยอะมากเลยครับมีแต่ตัวใหญ่ ไซส์โลก็ว่าได้ครับผม แต่ช่วงนี้เรียกว่ามันต้องลอกคลองใหม่ลอกบ่อใหม่ครับผม นี่ก็เป็นบ่อน้ำเหมือนกันนะครับพอน้ำไหลมาจากฝายตรงนี้ครับ ล้นมามันก็จะมากองอยู่ตรงนี้ครับ เป็นบ่อใหญ่ ก็มีปลาเหมือนกันครับ มีทั้งปลานิลปลาไหล ปลาไหลมันก็จะอยู่ช่วงโซนนู้นครับ จะไหลอยู่ช่วงปลาไหลอยู่ช่วงนั้นครับผม ก็แต่ก่อนจะไม่มีต้นมะพร้าวมีอะไร ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่สวนเขาครับผม มีทั้งต้นกล้วยมีทั้งอะไรครับ ก็นี่ก็ เลยผ่านมาหลายปีครับผมไม่รู้ว่าจะได้ลอกบ่อไหมครับ ก็รอดูครับผม ก็อายุผมก็ตอนนี้ก็โอ้หลายปีแล้วครับผม12 ปีได้ครับผม ที่บ่ออุดมสมบูรณ์มาครับผม หลังจากนี้มาก็มันตื้นเขินมันก็เลยแห้งไปหมดเลยครับผม ก่อนตกปลาผมก็ไปตกมาตกที่นี่แหละครับผม หากินอะไรอยู่ที่นี่แหละ หาอยู่หากินที่นี่ครับผม นี่ครับ จำได้สมัยเด็กๆผมก็มาเล่นแถวนี้นะครับ เล่นน้ำเล่นอะไร ก็โอ้คิดถึงความหลังเนาะมันก็สนุกนะตอนเด็กๆตอนนี้ก็โตมาแล้วก็ ทางเข้าแต่งาน ไม่ค่อยได้ไปตกปลาแล้วครับ ก็ตอนนี้เขื่อนยังปิดอยู่ครับผม พรุ่งนี้อาจจะเขื่อนเปิดอาจจะไปก็ได้ครับผม นี่ครับประมาณนี้แหละครับผม ที่ถ่ายให้ดูถ่ายให้รับชมกันครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม อดีตเคยเป็น อ่างทะรูดที่สมบูรณ์ มาโดยตลอดครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็แห้งแล้งไปแล้วครับผม ก็ยังไงก็ รับชม กด ไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม ครับ ที่มันเคยสมบูรณ์มาก่อนครับผม ตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วครับผม ก็จะทำการกลับบ้านแล้วครับ ก็เดี๋ยว จะมีอะไรให้ดูใหม่ๆ เรื่อยๆ ครับผม จะลงให้เรื่อยๆ ครับ ก็ตอนนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆ น้าๆ ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ให้ผมนะครับ ก็ไงก็ขอขอบคุณมากครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับ